น้องมาต้อนรับนะคะ มันเดี๋ยวต้องปักหมุดดูอะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพากันไปเที่ยวที่ไร่ผาหมอก อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ สิสวยงามมากน้อยแค่ใด เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยจ้ะ ขึ้นเขาแล้ว
เปิดมาก็เข้าเขตแล้วนะ
เราก็จะเลี้ยวมาทางนี้ ตรงไปไปขอนแก่น สรุปน้ำหนาวนี่มันเป็นเขตขอน มันเป็นของขอนแก่นหรือของเพชรบูรณ์วะ นี่ไง
ถึงแล้วครับไร่ผาหมอก โอ้มีสวนทุเรียนด้วย อันนี้จะเป็นทางเข้าโอ้
ก็ถึงกันแล้วเนาะสำหรับที่พักของเฮาในมื้อนี้ ไร่ผาหมอกนะคะ หลังจากขับรถ โอ้ 3-4 ชั่วโมงอยู่จ้ะ กว่าสิมาฮอด ก็แวะขี้แวะเยี่ยวแวะกินตลอดทางนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นนะ เดี๋ยวคอยดูว่าคืนนี้สิเจอฝนกันหรือเปล่านะคะ นี่มีน้องๆมาต้อนรับนะคะ บ่งบอกได้เลยว่า คืนนี้คือสิบ่เหงา ถึงแม้สิมีแค่เฮาแค่เต็นท์เดียว ดูจากสภาพเด็กๆที่มาต้อนรับแล้วเนาะ นี่ทางนู้นนะ นี่นะ คือห้องน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิมารีวิวและพามาชมอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราย่างไปดูวิวตรงที่เรากางเต็นท์กันในมื้อนี้นะคะ เป็นคนเพชรบูรณ์มาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่หั้งบ่เคยเที่ยวเพชรบูรณ์จักเที่ย มีแต่ไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวหม้องอื่น มื้อนี้มีโอกาสนะ ก็เลยพาพี่ๆน้องๆนะ หมู่ๆนะคะ มาเที่ยวกันที่อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ไร่ผาหมอกนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ จะมีน้ำตก เดี๋ยวเราต้องมารออีกทีนึงว่า ตอนเช้าเราสิเจอหมอกบ่ แต่ที่แน่ๆนี่คือ วิวหน้าเต็นท์เรานี่ สวยงามประทับใจมากจ้ะ ตรงนี้คือบรรยากาศโดยรวมเนาะ แต่ว่าพื้นที่ที่เราสิกางเต็นท์อีหลีนี่บ่แม่นหม้องนี้ เดี๋ยวสิค่อยๆพาชมไปเรื่อยๆ อากาศดีคัก แต่ว่าเบิ่งพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คือ เพิ่นว่าสิมีฝนอยู่ แต่ก็คอยลุ้นว่าสิค่อยหรือสิแฮง ถ้าตกบ่แฮงปานใด เราก็มีโอกาสที่สิได้พ้อหมอกยามเช้า แต่ถ้าบ่พ้อก็บ่เป็นหยังนะคะ เห็นบรรยากาศงามๆแบบนี้ก็ชื่นใจแล้ว คุ้มแล้วกับการนั่งรถเดินทาง ทั้งขี้ทั้งเยี่ยว เกือบสิแม่นฮาก เมารถ ค่ากางเต็นท์เด้อจ้ะ คนละ 150 มื้อนี้เรามาสองคนก็ 300 นะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปหลาย อากาศก็บ่ร้อน บ่หนาว กำลังดี เป็นตานอนเว็น ในเพชรบูรณ์นี่กะบ่ได้มาเที่ยวกะงึดเจ้าของอยู่ ซุมื้อนี้ยังถามอยู่ว่าอุทยานน้ำหนาวอยู่จังหวัดใดพะนะ พอมาถามพ่อแม่พี่น้องเขาบอกว่า เอ้า ก็คำขวัญจังหวัดเจ้าของ เจ้าของเกิดอยู่เพชรบูรณ์แท้ๆ คือบ่ฮู้ว่าน้ำหนาวอยู่เพชรบูรณ์ หัวเราะเจ้าของเกือบแม่นสิบ่คืน <laughs> โอ้ บรรยากาศดีหม่องนี้นะคะ เดี๋ยวลุ้นตอนเช้าเฮาสิพ้อหมอกบ่ ไป เดี๋ยวเฮาย่างไปจุดที่เฮาสิกางเต็นท์กันเนาะ โอ้ มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย มีชิงช้า มีม้านั่งนะคะ และตรงนี้นะคะ คือหม่องที่เฮาสิกางเต็นท์กันในมื้อนี้ กำลังพากันจอดรถสิขนของลงนะคะ สิกางเต็นท์ และนี่นะคะ มุมหน้าเต็นท์เฮา เปิดเต็นท์ออกมาก็จะเจอมุมนี้เลย เดี๋ยวมาลุ้นอีกเทื่อเด้อจ้าว่ามื้ออื่นเช้าเฮาสิพ้อหมอกกันบ่ เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนเด้อ
ต่อไปหลังจากที่เรากางเต็นท์ที่พักเราเรียบร้อยเนาะ <laughs> โอ้ยสะดุด <laughs> เดี๋ยวพามาชมห้องน้ำว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำหญิงนี่ก็จะมีทั้งหมด6ห้อง ก็จะแบ่งเป็น ห้องอาบ ห้องอาบนี่จะมี3ห้อง แล้วก็ห้องสุขา ก็จะมี3ห้อง จะเป็นแบบ นั่งยอง2ห้อง แล้วก็ชักโครก1ห้อง นี่จะเป็นภาพรวมนะคะ ของห้องน้ำหญิงนะ เดี๋ยวเรา ไปชมห้องน้ำชายกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในฝั่งของห้องน้ำชาย ก็จะอยู่ข้างๆกันเนาะ ห้องน้ำชายก็ จะแยกเป็น2โซนเนาะตรงนี้จะเป็นโซนสุขา ส่วนห้องอาบก็จะอยู่ มุมนี้ตรงหลังคาฟ้าๆนี่นะคะ ห้องน้ำชายก็จะคล้ายๆกันเนาะห้องน้ำหญิงก็จะมีชักโครก1ห้อง นั่งยอง2ห้องนะคะ แล้วก็จะมีโถฉี่อยู่ด้านข้างนะคะ อีกหนึ่งโถเนาะห้องน้ำสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอาบของห้องน้ำชายกัน ส่วนห้องอาบของน้ำของผู้ชายเนาะ ก็จะอยู่แยกออกมา ก็จะมี3ห้องเหมือนกันจ้ะเหมือนกันเลยกับห้องน้ำหญิง และด้านหน้าห้องน้ำก็จะเป็นที่ล้างจาน น้ำไหลแห้งดีเลยจ้ะ มีน้ำยาล้างจานให้ ฟองน้ำล้างจานให้
มีรถเข็นของ แต่เอาไว้เข็นกระดาษทิชชู่ ป๋องแป้ง ห่อข้าว สายชาร์จ ส่วนของหอบเอา เออ ก็หนักคักแล้วเนาะ กระดาษทิชชู่นี่เนาะ พู้น ไปแล้ว นี่นะจ๊ะก็คือแกรนด์แคนยอนน้ำหนาว และน้ำตกที่ไหลอยู่นี่ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือน้ำตกตาดหมอกเด้อจ้ะ ส่วนวัดที่อยู่ด้านบนของน้ำตกก็คือวัดโคกมนเนาะ
บรรยากาศยามแลง ของที่พักเขาเนาะ นอกจากจะมีวิวสวยๆนะ ยังมีสวนทุเรียนด้วย
อันนี้ก็บังเอิญบังเอิญมาพ้อ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นทุเรียนอยู่เทิงต้นเนาะ ปกติก็สิเห็นอยู่แต่ในโฟม มื้อนี้มาเห็นทุเรียนในต้น ตื่นเต้นเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะ เป็นร้อยต้นพู้นล่ะ สำหรับต้นทุเรียนเนาะ ว่าต้นที่เราเห็นนี่ ที่เราเห็นเป็นหน่วยอยู่นี่ก็อาจจะ คือสิแม่นหลงฤดูกาลซะใดบุ บ่แน่ใจว่าต้นอิหยังเนาะ แต่งาม สลับกับต้นทุเรียนนะ โอ้ พู้น ข้างในก็มีต้นทุเรียน มีหน่วยทุเรียนคือกัน แม่นทุเรียนพันธุ์หยังน้อ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ นะจ๊ะ ต้นน้อยๆ หนึ่ง แต่หังมีหน่วย อันนี้หน่วยใหญ่ พูงามจ้ะ นี่ พูงามหาพูเลย เบิ่งทรงแล้วคือใกล้สิแก่แล้วล่ะจ้ะ แต่เสียดายเนาะ เฮามาบ่แม่นยามเขาเนาะ ก็เลยพ้อหน่วยบ่หลาย เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ เดี๋ยวเฮาสิมาใหม่ ตอนนี้สิมาในนามของชมสวนทุเรียนล่ะบัดตานี้ เป็นตาสะออนเนาะ แฮ่งเป็นคนมักกินทุเรียนอยู่แล้วล่ะ งาม หน่วยนี้งาม นอกจากสิมีป่าสน สวนทุเรียนเนาะ ยังมีสวนส้มอีกจ้ะ นี่ หน่วยเต็มเลย อู้ ดกคัก
มีหลายต้นอยู่นะ
กำลังแก่ ดากำลังเหลือง คือสิแม่นส้มสายน้ำผึ้งเนาะ มีหลายต้นอยู่จ้ะ แต่ว่าต้นอื่นยังน้อยอยู่ ยังบ่ทันได้มีหน่วยหลาย มีต้นนี้หน่วยดกคัก เออ แก่แดดเด้เฮานี่เนาะ ต้นน้อยๆ นี่ก็มีหน่วยเนาะ คักอยู่ คักอยู่ กินข้าวกันอิ่มแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเว้าถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะของบ้านผาหมอกนะคะ ว่ามีจั่งใดบ้างเนาะ ก็บ้านผาหมอกนี่บรรยากาศดีจ้ะ มี 100 คะแนนนี่ให้ 99.99% เลย อีกส่วนที่เหลือนั่นคือยุงหลายคัก เตรียมยากันยุง เตรียมครีมทากันยุงมานำเด้อจ้ะ ยุงโตใหญ่ โหดคัก ก็อยู่นี่เนาะ มีบ้านพักสองหลังนะคะ สองราคา หลังน้อยนี่จะพักกันได้สองคน ราคา 2,500 บาทนะคะ หลังใหญ่นี่พักได้หกคน ราคา 4,500 นะ ก็เรื่องอาหารเช้านี่ก็บ่แน่ใจนะจ๊ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองทักเข้ามาถามเบิ่งเนาะ ที่เพจบ้านผาหมอกนะคะ ลองเสิร์ชหาเบิ่ง ก็จะมีผู้คอยตอบนะคะ ว่าเราต้องการทราบข้อมูลอิหยัง เรื่องที่พัก การเดินทาง หรือว่าจองที่กางเต็นท์อิหยังจั่งซี้นะคะ ก็ทักมาถามก่อน เดี๋ยวเพิ่นบริการดี เพิ่นตอบทุกคำถามจ้ะ ไวจ้ะ บ่ได้ให้เรารอฟังคำตอบโดนดอก ก็ตอนนี้ก็นั่งลุ้นกันอยู่ว่าฝนสิตกหรือบ่ตกนะคะ เพราะว่าเขาฝั่งตรงข้ามนี่ตกแล้ว มิดแล้ว เขาหายไปแล้ว เหลือแต่เขาหน่วยที่เราสองคนอยู่นี่ จักสิตกบ่ตก ลุ้นกันเบิ่งก่อน แต่เบิ่งทรงนี่คือสิบ่รอดดอก กะถ้าตกกะดี เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเราสิได้พ้อหมอกเนาะ แต่กะต้องมาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งแหละว่าสิเป็นจั่งใดในยามเช้า เอาเต็นท์อีน้อยนะคะ ของเราก็ออกทริปหลายทริปแล้วแหละ เจ็ดแปดคลิปแล้ว แต่ก็ว่าบ่ได้ลงเนาะ หัวแต่มาหัดเฮ็ดช่องยูทูบน้องใหม่ แล้วจะฝากติดตามแหน่เด้อ ช่อง Camper เธอกับฉันนะคะ หัวแต่เฮ็ดคลิปได้สองสามคลิปนะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนเนาะจ้ะ มีเต็นท์เฮาเต็นท์เดียว ส่วนตรงที่รถจอดนู่นก็จะเป็นบ้านพักของคนที่ดูแลลานกางเต็นท์ตรงนี้อยู่เนาะ ก็ปลอดภัยค่ะ บ่น่ากลัว บ่น่าย้านดอก เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็พักอยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์เฮาเนาะ สวัสดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เช้านี้ก็ผิดหวังนิดหน่อยเนาะ บ่มีหมอก เมื่อคืนก็ลมแฮง ลุ้นอยู่ว่าฝนสิตกบ่น้อ ยามเช้าสิได้พ้อหมอกกันเนาะ ก็ปรากฏว่าฝนบ่ตกซ้ำ หมอกก็เลยบ่มี แต่ก็อากาศดี มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเนาะ ไปทางหนาวพู้นล่ะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6 โมง แดดยังบ่ทันได้ออก ก็พาพี่ๆ น้องๆ ย่างชมบรรยากาศยามเช้ากันเนาะ แดดก็กำลังสิออก พระอาทิตย์ก็กำลังสิขึ้น เสียดายอยู่พี่น้อง มาบ้านผาหมอกบ่พ้อหมอกแหม แต่ว่าเราตั้งใจว่าสิมาถ่ายหมอก แต่ปรากฏว่าฝนบ่ตก หมอกก็เลยบ่ขึ้น หลังจากสืบสาวราวเรื่องจากเจ้าของรีสอร์ทนะคะ สอบถามว่ามีหม่องใดที่เราพอที่จะไปเที่ยวเยี่ยมชมได้บ้าง เพิ่นก็บอกว่ามีน้ำตกหม่องหนึ่งเนาะที่ตอนนี้เขาก็ยังเปิดให้บริการอยู่ นั่นก็คือน้ำตกตาดทิดมีเด้อจ้ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราสิพากันไปเยี่ยมชมเบิ่งว่าภายในมันจะสวยงามขนาดใด เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเราคือกันเนาะจ้ะที่ได้เข้ามาเที่ยว ณ ที่แห่งนี้เนาะ ระหว่างทางย่างเราก็จะมีเพิงย่างจ้ะ บ่ให้เราถูกแดดดอก กะทางย่างกะสะดวกอยู่จ้ะ แล้วเราก็มาถึงน้ำตกกันแล้วนะจ๊ะ น้ำตกตาดทิดมีเนาะ น้ำตกก็จะตั้งอยู่กลางป่าเขาจ้ะ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นการทำไร่ทำสวนของชาวบ้านนะคะ ก็จะมีไร่มัน ไร่ข้าวโพด แล้วก็ไร่พวกผลไม้อินทผลัมอิหยังประมาณนี้เนาะ ก็หลักๆแล้วชาวบ้านก็จะใช้แม่น้ำสายนี้ล่ะจ้ะในการประกอบเกษตรกรรม ก็จบลงไปแล้วเนาะจ้ะสำหรับทริปน้ำหนาวของเรา งวดหน้าเราสิไปเที่ยวหม้องใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยติดตามคลิปของเราแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อ สวัสดีจ้า